สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนค่อนแจ้งของ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ เรื่อง เตือนฉบับที่สี่นะฮะ ลงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ก็คือฉบับนี้นะออกมาเมื่อเวลาประมาณ ห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ครับ เป็นคำเตือนเกี่ยวกับพายุระดับสามฮะ ที่เราเรียกว่าโซนร้อนนะครับ ชื่อว่าฮีโกสนะฮะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ ตู่แจ้งว่าตอนนี้เขาจะหมุนศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ละติจูดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ องศาตะวันออกฮะ แล้วก็เขากำลังเคลื่อนตัว ทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยก็มาทางนี้นะครับ ตะวันตกก็มาทางบ้านเราฮะด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่มีความเร็วลมศูนย์กลางฮะ ใกล้ศูนย์กลางสูงสุดเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คาดว่าพายุนี้ก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนตอนใต้ฮะในวันนี้เลยฮะ วันนี้เดี๋ยวตอนไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ โดยพายุนี้ตอนนี้อยู่ห่างจากเกาะฮ่องกง มาไปทางใต้นะประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรสำหรับร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมาลาวและเวียดนามตอนบนนะที่อยู่เหนือบ้านเราเหนือภาคเหนือไปครับพี่น้อง จะเคลื่อนลงมาผ่าพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ก็คือพรุ่งนี้ครับถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับพี่น้อง ลักษณะ ร่องฝนแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับพี่น้อง นาวาเอกสมศักดิ์ ขาวสุวรรณนะฮะอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเผยความคืบหน้าพายุโซนร้อนฮีโกสนะในทะเลจีนใต้มีศูนย์กลางบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนขนาดนี้ครับ พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ไปทางประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบเก้า คือวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหานี้ครับลักษณะเช่นนี้ จะทำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะครับพี่น้อง ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยเนี่ย มีกำลังแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งฮะรวม ห้าสิบห้า จังหวัดนะครับเขาบอกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับพี่น้องจังหวัดไหนบ้างนะครับ เจาะเลยเพราะว่าไม่ไม่ต้องบอกแล้วครับว่าที่ไหน ตกเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่ครับ เขาบอกภาคเหนือเนี่ยทุกจังหวัดเลยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเนี่ย ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเขาจะเริ่มตั้งแต่คือคืนคืนวันนี้นะซะด้วยซ้ำนะครับพี่น้อง ภาคเหนือทุกจังหวัด ภาคอีสานนะครับพี่น้องก็ได้แต่จังหวัด เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีนะครับ สำหรับภาคตะวันออกนั้นก็ได้แก่จังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับพี่น้อง ก็มาดู ภาคกลางนะครับภาคกลางก็ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีชัยนาทพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรี ลพบุรีสระบุรีรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับพี่น้อง ภาคใต้ก็จะมีจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต ก็สองฝั่งนะครับเขาบอกว่ามีแค่สามจังหวัดนี้ครับ ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับพี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก คลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงนะครับมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรือพี่น้องชาวเรือและชาวประมงนะครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กช่วงนี้ควรงดออกจากฝั่งนะครับ ก็จบ การพยากรณ์สั้นๆนะครับพี่น้องก็รวบรัดกันแบบนี้ดีกว่า สวัสดีครับสำหรับวันที่สิบเก้า วันนี้